ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมขึ้นมาที่อ่างเก็บน้ำ เขายายเที่ยงนะครับ ที่อยู่บนเขานะครับเลียบขึ้นมาตามทางนะฮะ ตรงกันข้ามกับเรือนจำคลองไผ่นะครับ ก็เป็นอ่างขนาดใหญ่มากนะครับ ใช้ผลิต ไฟฟ้า ก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากครับ ถ้าท่านมองไปท่านจะเห็นกังหันขนาดใหญ่ บางตัวก็ทำงานบางตัวก็หยุดนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ การเปิดนะฮะก็ ยิ่งใหญ่มากได้ยินแต่ เขาบอกว่ามีนะฮะวันนี้ก็ได้มาพบ ขอฝากภาพนี้ไปให้ FC ผมนะครับ ที่ท่านยังไม่เคยมา นี่ฮะจะเป็นกังหันลมขนาดใหญ่ถ้าดูท่านมาดูใกล้ๆนี้จะใหญ่มากครับไม่ใช่ขนาดเล็กนะฮะ แต่ถ้าเราวิ่งผ่านเราเห็นมันจะคิดว่ามันเล็กไม่เล็กนะครับผม ส่วนด้านบนนั่นเขาห้ามขึ้น วันนี้ผมมาทางฝั่งนี้ก็จะเห็น วัดเขายายเที่ยงเหนือนะฮะซึ่งเป็นธรรมยุทธ์เมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายรูปไว้แล้ว ส่วน เดี๋ยวผมจะทำ YouTube ออกไปแล้วก็จะส่งให้ FC ผม นี่ฮะ เสียดายนะฮะเขาไม่ได้เปิดให้พวกเรา วนรอบอ่าง ขนาดใหญ่ใบนี้ นี่ฮะ เป็นการ เป็นงานก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมถ้าใครว่างนะครับตรงข้ามกับเรือนจำคลองไผ่นะครับผม ขึ้นมาเลยครับทางสะดวกดีนะฮะ แล้ววันนี้ก็กะว่าจะไปเยี่ยม มัสยิดแต่อาจจะไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าเวลามันน้อยเนี่ยฮะ กังหันลมขนาดใหญ่ คนก็มาเที่ยวนี่ผมคิดว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คงจะเยอะ แต่ถนนหนทางดีมากครับ น่าภูมิใจมากนะครับประเทศไทย นี่แหละคือเรามีในหลวงเรามีกษัตริย์นะฮะพระองค์ทำให้เพื่อประชาชน ได้พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็น จุดชมวิวจุดท่องเที่ยวด้วยนะครับ ฮะ ดีใจครับที่มาวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีนะครับนะฮะผมจะตั้ง กล้องตัวนี้ไป ถ่ายรูปกังหันลมขนาดใหญ่ เพื่อเอาไปทำโปรไฟล์ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ